เรื่องราวหงส์ยักษ์ตนนี้เป็นการเล่าปากต่อปากของชาวบ้าน โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม หงส์ยักษ์ตนนี้ตั้งอยู่ที่หน้าวัดห้วยลึก ตำบลนาหูกวาง อำเภอทับสแก จังหวัดประจวบคีรีขันธ์ แต่เดิมได้มีการสร้างหงส์ตนนี้เอาไว้ที่หน้าวัดห้วยลึก ซึ่งไม่ได้อยู่ริมถนน แต่ต่อมาได้มีการสร้างถนนขึ้นมาใหม่ ทำให้หงส์ตนนี้อยู่ชิดริมถนน แต่ปากของหงส์ได้ยื่นออกไปที่กลางถนน จึงทำให้ต้องรื้อถอนหงส์ตนนี้ออก แต่ก็ไม่สามารถรื้อถอนหงส์ตนนี้ได้สำเร็จ เนื่องจากว่าผู้รับเหมาแต่ละรายฝันว่า หงส์ตนนี้ได้วิ่งไล่ทำร้าย จึงทำให้ไม่มีใครกล้ารื้อถอนหงส์ตนนี้ออกไป ต่อมาก็มีเรื่องราวแปลกๆ เกี่ยวกับหงส์ตนนี้ ชาวบ้านพบว่าหงส์ตนนี้หายไป และกลับมาพร้อมกับรอยคราบเลือดที่ติดบริเวณลำปาก และบริเวณที่ตั้งของหงส์ตนนี้มักจะเกิดอุบัติเหตุขึ้นบ่อยครั้ง กับผู้สัญจรผ่านไปมา บ้างก็ว่าหงส์ตนนี้สามารถบินได้ และชาวบ้านบางคนที่พักอาศัยอยู่บริเวณนั้นเชื่อกันว่า หงส์ตนนี้สามารถเดินได้ และหลายๆคนได้เคยเห็นหงส์ตนนี้เดินข้ามไปอีกฝั่งของถนน และถ้าหากขับรถมาทางเหนือ หงส์ตนนี้จะตั้งอยู่ทางขวามือ และหากขับรถลงทางใต้ หงส์ตนนี้จะตั้งอยู่ทางซ้ายมือ แต่ผู้ที่พบเห็นหงส์ตนนี้ได้ข้ามมาอยู่อีกฝั่งของถนน ซึ่งทำให้เป็นเรื่องที่น่าประหลาดใจเป็นอย่างมาก แต่บ้างก็ว่าเฉพาะผู้ที่มีบุญเท่านั้นถึงจะได้เห็นสิ่งนี้ และด้วยเหตุผลนี้ หลวงพ่อจึงได้ใช้โซ่ล่ามที่ขาของหงส์ตนนี้เอาไว้ เพื่อไม่ให้หนีออกไปได้ และต่อมาชาวบ้านก็ได้สร้างหงส์ตัวขนาดเล็กๆ ให้เป็นหงส์ตัวลูกเอาไว้ที่ข้างหงส์ตัวใหญ่ตนนี้ เพราะเชื่อกันว่าหงส์ตนใหญ่ตนนี้เป็นแม่ อาจจะบินไปหาหงส์ตัวลูก และอาจจะเป็นห่วงลูก ก็เลยจำเป็นที่จะต้องสร้างหงส์ตัวลูกเอาไว้ข้างๆ และปัจจุบันก็ไม่มีโซ่ล่ามหงส์ตัวแม่เอาไว้ เพราะเนื่องจากหงส์ตัวแม่ไม่ได้บินออกไปไหนอีกแล้ว และยังมีเรื่องเล่าในอดีตอีกว่าที่บริเวณปากของหงส์ตัวนี้จะมีวัตถุที่ห้อยลงมาคล้ายๆกับระฆัง หรืออาจจะเป็นวัตถุอื่นๆที่มีความคล้ายคลึงกันกับระฆัง ได้หล่นลงมาทับพระเสียชีวิต จึงต้องนำสิ่งนี้ออกจากปากหงส์เพื่อป้องกันไม่ให้เกิดอุบัติเหตุขึ้นมาอีกครั้ง หากใครชอบคลิปนี้กดติดตามกดไลค์กดแชร์กันด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราทำคลิปต่อไป สวัสดีครับ